สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอนทูรันฮะวันนี้เรามาอยู่ที่สนาม ราชมังกีฬาสถาน วันนี้เรามารับ bib กับ ที่งาน Garmin Run Series 2023 ฮะ บริเวณหน้างานของงานการมิน ก็บรรยากาศภายในงานการบินนะก็จะเป็น พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ไว้สำหรับการวิ่งทั้งหมดเลย แล้วก็ ดีวันนี้ไม่ เสียตังค์อะไรมา <laughs> ก็เดี๋ยวกับสำหรับภารกิจในพรุ่งนี้ของบอนทูรันก็จะเป็น ภารกิจล่าหมอน top 100ฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะใส่รองเท้าคู่ไหนมา พิชิตหมอน top 100กันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ฮะไป วันนี้ฮะเป็นปีที่2ของงานการมินของผมฮะ วันนี้ผมเอารองเท้ามา test 1คู่ครับ จะเป็นคู่ไหนไปได้ฮะในช่วงนี้จะเป็นคู่นี้ฮะ Apex Beat Switch ฮะ ให้มาดูกันฮะว่า Apex Beat Switch ของผมมัน จะสามารถ พิชิต top 100ของงานการมินได้หรือไม่ และก็เป็นภารกิจสำหรับ งานนี้ด้วยฮะ
ออม
ฮัลโหลลีดอม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาวิ่ง
10 โล
10 โลอ้าวทำไม10 โลคนเดียววะ
taper ไม่ปีที่แล้วเราได้แล้วไงหมอน่ะเดี๋ยวมันเยอะนะมันเยอะเอา 10มา
อ๋อ วันนี้มาถอยหมอน10 โล
ใช่ถอยหมอน10 โลลองดู test รองเท้าด้วย
ไม่รอดก็ร่วงนะ
เฮ้ย รอดดิ
โอ้โห
แค่นี้เองใช่
สุดยอดไปเลย ต้องได้แล้ว
ต้องได้แล้ว
เดี๋ยวเจอหลังเส้นชัยนะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
น้องแคมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาวิ่ง
ครับ21 โลครับผม
21 โลเป็นไงพร้อมไหม
พร้อมมาครับน่าจะ PB ครับวันนี้
โอ้โหขิงด้วย สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม
พี่พรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหพรีเซนเตอร์แอมโมคนใหม่
จริงเปล่า
โอ้โห
เขารับแล้วเหรอ
สุดยอดแล้วพี่พรวันนี้วิ่งเท่าไหร่ฮะ21 โล
21 โลครับ
อ๋อโอเคฮะ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ครับผม มันอยู่ในเสื้อ
โอเคอันนี้เราเดินเข้าไปที่ จุดปล่อยตัวฮะวันนี้ อ้าว ปีนี้จุดปล่อยตัวอยู่ข้างในสนาม ราชมังคลาครับ อ้าวพี่หมูพี่ลูกหมูสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้คุณนอกใจ อาดิดาสนะครับ
นิดหนึ่งครับ ลองของใหม่
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาครับ
วันนี้เอา360ครับ
อย่าให้ดูอย่า
เฮ้ย 361สิ
ให้ดูอย่าให้ดู สีแจ่มมากฮะ
สีใบตองครับอีใบตอง
<laughs> วันนี้การวิ่งของผมจะตั้งใจว่า จะวิ่งที่1 ชั่วโมง 35 โดยการตั้งเพจโปรไว้ฮะ ใกล้ปล่อยตัวแล้ว25 20 วินาที ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เอาโลแรกๆเลยนะ ไปด้วยกันก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปด้วยกันก่อนนะเหนื่อย ปล่อยตัวละ โอ้ย ท่านจะเปลี่ยนเส้นทางหน่อยนึง นี่4 415เฮ้ย เดี๋ยวต้องลดเฟสหน่อย ตัวที่หนึ่งฮะ417โอ้ วันนี้ ปีนี้เปลี่ยนรูทฮะ ออกมาที่เส้น รามคำแหง ยะเราเจอ
เมื่อปีที่แล้ว
ชื่ออะไร ปีที่แล้ว
อัศนีครับ
อัศนี
เมื่อ1 ปีที่แล้วได้เจอกันแล้วงานนี้กลับมาอีกแล้วครับ
โอ้โหแล้วปีนี้มันเปลี่ยนรูทแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ ปีที่แล้วมันวิ่งข้างหลัง
อันนี้มาวิ่งข้างหน้าแทน
ใช่ผมจะแก้ปัญหารถติด
อ๋อ
ข้างหลัง
รถโคตรติดเลย
เพราะว่าถ้าข้างหลังมันปิด100%
อ๋อ
แต่นี่มันยังพลอยรถเคลื่อนไม่ได้
โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเหนื่อย
ครับผมครับผม
อ่ะ อีก20 โลครับ
โอ้
เดี๋ยวกลับมา เส้นเอแบกฮะ โอ้ย Hello, where come from? Japan.
Japan 1分
โอเค
สู้
สู้ๆ <laughs> โอเค โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ โหลที่4อะ424โอ้ย วันนี้ condition ไม่ค่อยดีเลย ไม่สบายยังไม่หาย โอ้ยอ้างได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแฮะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยวะ ใส่ต้องปล่อยเพจตกละ วันนี้ทำเวลาไว้ ทดไว้30 วิ โอ้ย กำลังขึ้นสะพานแรก สะพานข้าม ศรีนครินทร์นะ ประมาณ โลที่5 ครึ่ง แต่ผมนี่ ถ้าสภาพร่างกายไม่เต็มร้อย วิ่ง ออกตัวมาก็รู้แล้ว โอ้ จะคุมให้จบได้ไงเนี่ย ดูกันต่อไปครับ บนสะพานนะ ขึ้นสะพานเพชรตก อากาศโคตรร้อนเลย ไม่น่าจะคุมได้ครับ430เดี๋ยวผ่อนไปหน่อย เดี๋ยวจะไม่จบ
เอาหมอนให้ได้พี่บอล
สวัสดีครับ
ดีครับ
ไม่ไหวแล้ว
เอาหมอนเอาหมอน5 โลแล้ว
ไม่ไหว ร้อน
เทนี้ได้ชัวร์
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย
เทนี้ได้ป่ะเทนี้ได้ชัวร์หมอน
เฮ้ยถอยหมอน
ถอยหมอนเลยถอยหมอนเลยเดียว
ถอยหมอนตรงนี้ได้ไหม
อย่าลั่นอย่าลั่น
พอละเท่านี้แหละ
2 300,000 รออยู่
เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ยเฮ้ยถอยหมอนเพื่อถอยหมอน ไม่ไหวละ ยอม เฮ้ย บ้าชิบหายเลย โอ้ไม่ไหวจริง ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย นอนน้อยโอ้ จะจบวะ โอ้ เดี๋ยวไป station โอ้ จบไปฮะ โลที่8แล้ว station น้ำ ยังไม่ถึงเลยอ่ะ เดี๋ยวโหลด ammo ถ้ายังมีพลังงานอยู่ ถ้าโหลดทันอยู่จะวิ่งต่อ ตอนนี้ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย โอ้ย มีสะพานย่อย2สะพานต่อจากอุโมงค์ แล้วก็สะพานสุดท้ายโห ปีที่แล้ว กลับตัวข้างล่างนะปีนี้ขึ้นสะพานเลยวะ โห ยากไป ขึ้นสะพาน สูงชิบหาย ปีที่แล้ว กลับตัวข้างล่างนี้ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ป่าวะ สะพานที่โคตรสูงเลย โอ้ย โอ้ยชันวะ หายใจไม่ทัน เฮ้ยเดินคูดาวหน่อย เฮ้ยไปตีวู้ เฮ้ย เหนื่อยเฮ้ย
น้ำค่ะ น้ำเย็นๆค่ะ น้ำเย็นๆจ้าจ้าหยิบได้เลยจ้า
ฮะ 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 โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเว้ย เข้าใจผิดแล้วกลับตัว ที่เดิมจริงด้วยแต่โคตรไกลเลยวะ อันนี้ทำได้แค่ วิ่งให้จบแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตรงจุดกลับตัว โอ้ มันเริ่มวิ่งแล้ว ไม่ฝืนดีกว่า โอ้ ไม่ไหววะ สู้พี่ ไป เดินกูดาว ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆสงสัยต้องยอมแล้ว หายใจไม่ทัน เหนื่อย รู้สึกแน่น ก็ หยุดหายใจก่อน เจ๊ไปก่อนเลย โคตรร้อนเลยวะ สงสัยต้องให้หัวใจลงก่อนนะ ตอนนี้ เหลือ129แล้ว โอ้ยไม่หยุดไม่ไหวแน่ หายใจไม่ทัน ให้พี่ถาไปก่อนไปก่อนเลย ไม่ต้องห่วงผม หายใจลึกๆโอ้ยยังไม่ถึงจุดกลับตัวเลยฮะ เหนื่อยร้อน ร้อนมาก ต่างกับ ปีที่แล้วเยอะเลยครับ แล้วก็ นอนน้อย นอนน้อยไม่พอ <laughs> ไม่สบายด้วย อ้างไม่ได้หรอก จริงๆมันแทบจะไม่มีอยู่ในหัวผมเลย ในหัวผมนี่ มีแค่ เป้าหมายเท่านั้นครับ ไป เหนื่อยเหมือนเดิมว่ะ ไอ้เส้นขากลับมีลมเว้ย เฮ้ย สู้เว้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย ทางชั่วหน่อย อีก ตอนนี้12 โลครึ่งนะ อีก8 โลครับไปเว้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย กูดาวหนึ่ง ไป กิโลเมตรที่17ครึ่งนะ กลับมาสะพานที่สูงที่สุด เหนื่อยวะ ไม่ยอมวะอูไม่ยอมเว้ย ต้องเอาหมอนให้ได้ ต้องถอยหมอนให้ได้เว้ย อะไรอะโดนแซงเมื่อไหร่เนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หนูต้องพอแล้วค่ะ พอสว่างแล้วดูดิ
เกินโซนนะอย่าลืมเกินโซน ไปเลยไปเลยไปเลย ใกล้ ใกล้แล้ว นิดเดียว วิ่งกลับมาข้างในสนาม ใกล้แล้ว
ผู้หญิง
ใกล้แล้ว
10 กิโล
100 เมตรสุดท้าย
ทยอยกันมาครับ
10 กิโลตรงกลาง
กล้ามเนื้อปูดาวร่างกายกันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไปนะฮะรับบูธอาหารบูธสปอนเซอร์ผู้หญิงมาแล้ว21 โลครับ
21
คุณคืออันดับที่8นะฮะของฝ่ายหญิงคุณคืออันดับที่8อยู่ใน top 10
โอ้ยเหนื่อย
ที่เขาวิ่งกันอย่างไรนี่11 ใน 10ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
โอ้ย
10 กิโลเข้าช่องกลางนะครับ5 กิโลเข้าช่องซ้ายและ21
สภาพ โคตรเหนื่อยเลย
กิโลเข้าช่องขวาครับ
เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ต้องแล้วนะครับกับงาน Garmin Run Thailand ของเรานั่นเองฮะวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนักแข่งขันนักวิ่งของเรามากันหลากหลายชีวิตรวมๆนี่ก็คือเกือบครึ่งหมื่นกันเลยก็ว่าได้ครับ
1143 อันดั บที่ 104 ฮะ โอ้โห
A few moments later.
โอ้โหฮะจบแล้วเมื่อกี้นั่งซุดอยู่สักพักฮะ เริ่มเช้าอากาศเริ่มดี ก็เนี่ยเดินออกมาข้างนอกรับ finisher ครับ วันนี้บอนทูรันทำภารกิจ ไม่สำเร็จฮะโอ้โหเสียดายมากเลย ที่ ไม่ไหวจริงๆฮะในช่วงที่กม.ประมาณเท่าไหร่ประมาณ10กว่ารู้สึกว่า ผมคิดว่าอยาก DNF แล้วนะเพราะว่า หายใจไม่ทันแล้วก็ มันรู้สึกวิ่งวิ่งด้วยก็ ไม่ไหวนั่งดีกว่า ยอมให้หัวใจลงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วค่อยวิ่งกลับไปใหม่ฮะ เดี๋ยวเรากำลังเดินไป เช็คอันดับจากสลิป เดี๋ยวมาดูอันดับ
ต้องขอบคุณการมินด้วยนะคะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดมาทุกปีนะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะรอกันเลยนะคะ
21 กิโลฮะ เดี๋ยวไล่ตามอายุเลยฮะ นี่ 16 29ครับ1ชั่วโมง27ถึง1ชั่วโมง35อันนี้ไล่มา
ต่อไปนะคะเป็นรุ่นอายุ
รุ่น 30 39ครับ
50 ปีขึ้นไปฝ่ายหญิง 10 กิโลเมตรนะคะ50 ปีขึ้นไปฝ่ายหญิง
โอ้โหเวลาสุดยอดเลย นี่มารุ่น 40 49ครับ
10 กิโลเมตรอันดับที่ 3นะคะได้แก่คุณเพชรทิวากัน
โอ้ โหแรง แรงกว่ารุ่นที่แล้วอีกครับ
ค่ะทำเวลาไป 55 นาที 4วินาทีนะคะได้รับโล่รางวัลไปแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อันนี้มารุ่น50 ขึ้นไปครับ 1 ชั่วโมง 33 34 เรามาดูผู้หญิงกันฮะ
นี่พี่หลงไม่รู้ว่าอายุ50
ผู้หญิง
บวกแล้วจริงๆหนูนึกว่าอายุ 40 ต้นๆนี่ไม่ได้อวยนี่พูดจริง
ซับ2ครับ 1ชั่วโมง 57 โอ้โหรุ่นนี้ 1 ชั่วโมง 43
อันดับที่ 2นะคะคุณรุ่งฤดีน้อทวีรักค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มารุ่น 40ฮะ1ชั่วโมง 41
ทำเวลาไป54 นาที
เสร็จแล้วก็รุ่น50 บวก
26 วินาทีนะคะ
1ชั่วโมง59ฮะ
แล้วก็คิดว่าช่วยกับ Recovery ใช้บริการในคลินิกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูรุ่น overall กันบ้างฮะ สำหรับ21กิโล
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ทีมชาติครับผม ณัฐวุฒิอินนุ่ม ได้ทั้งบิ๊กทั้งเบลเลย
รอกันสักครู่นะคะรางวัลเรามีแจกเยอะมากแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายใครที่มาร่วมสนุกกับบูธการมินเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็มาหมุนวงล้อแต่ว่าไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรเพราะว่าคุณเนี่ยใส่ชื่อลงไปในกล่อง lucky draw แล้วเดี๋ยวมีแจกรางวัลนะคะมีแจกนาฬิกา
ตามมาติดๆเลยเนี่ย 1 ชั่วโมง 15กับ ฝ่ายหญิงก็จะเป็น คุณอุ้ง ที่ 2ใครเนี่ย ที่ 3 จีจี้ครับจีจี้ 1ชั่วโมง 38 10K 10K
จากการมินแจกหูฟังจากช็อปนะคะแล้วก็รองเท้าจาก
ผู้ชาย 32 นาที
ASICS สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะคะ
อันดับ 3 เซอร์เก้ 34 ฮะ แล้วก็ผู้หญิง
เอามาต่อกันที่รุ่นอายุ
โอ้ต่างชาติครับ
16 ถึง 19 ปี
40 นาที
ฝ่ายชาย 10 กิโลเมตรนะคะ
แล้วก็ 43นาที
16 ถึง 19 ปีฝ่ายชาย 10 กิโลเมตร
โอ้สุดยอดเลย แรงมาก เฮ้ยเรากลับมาที่ กลุ่มของสภารันนิ่งของเรานะฮะมีคนขิงหมอนด้วยเฮ้ยเอ้ย
เย
อะไรลีดอ้อม
้ ไปที่66ค่ะ
ไปที่ 66หมอนระยะ10โล
ใช่ ใช่ระยะ10 โล
โอ้ยินดีด้วย สุดยอดนี่คนหนึ่งเย้พี่ถาครับ
98ครับ
98โอ้โหหมอน21กิโลคนเดียวเลยนะ คนเดียวเลยสุดยอดพี่ถาครับยอดครับ ส่วนเราอ่ะพวกเราทำอะไรดี
ช่วยด้วย
โอ้โหทุกคนโชว์ถ้วยใหญ่เลย
ไปรู้พี่
โอ้เนี่ยป๊อปถ้วยครับโอ้น้องก๊อฟสุดยอด พี่พรนะ
พี่พรเร็วๆ
โชว์ของหน่อยครับ โชว์กล้วยครับพี่พรโชว์กล้วยน้องแคมป์โอ้โห
ทุกคนได้ด้วย
ทุกคนได้ถ้วยนะฮะไม่มีใครไม่ได้ถ้วยครับส่วนผมเรียบร้อยครับแตกโลที่8ก็พยายามเต็มที่แล้วดีกว่าถอดใจ DNF ตั้งแต่โลที่10ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ จริงๆถอดใจนะว่า คงอยากจะ DNF แล้วนั่งรถกลับเลยอ่ะ พอได้นั่งสักพักแล้วรู้สึกว่ามันฟื้นกลับมาก็ ใจก็อีกใจนึงก็ยังคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะแม่งต้องลุยต่อละ ก็ สุดท้ายก็ได้อันดับที่105ครับเข้ามาไม่ทัน ก็อันดับที่100จะอยู่ที่1ชั่วโมง43นาทีส่วนผม1ชั่วโมง43 20วินาทีฮะโอ้พลาดไป20วินะ เสียดายสุดๆเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว มาล้างแค้นกันในปีหน้าแล้วพบกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่าแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ